หลายๆคนครับก็คอมเมนต์ในช่องผมว่าหาดาบพิฆาตอสูรแบบรถไฟนิรันดร์ไม่เจอ ผมขอยกตัวอย่างแอป iQIYI ครับ ซึ่งแอป iQIYI เนี่ยก็เอามาลงแล้วเห็นไหมเนี่ยดาบพิฆาตอสูรอยู่ตรงนี้เนี่ยตอนที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหม เออเราก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับมันก็อยู่ข้างบนสุดนี่แหละ คือคุณอาจจะกดก่อนเวลาก็ได้ครับที่มันจะนำมาฉาย แต่ตอนนี้ก็เอามาให้เราได้ดูกันแล้วนะครับนะ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับมีเนื้อหาของดาบพิฆาตอสูรครับ ซึ่งวันนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่งครับกับดาบพิฆาตอสูรภาครถไฟนิรันดร์ฉบับพิเศษครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดเรื่องของพากย์ไทยครับหลายๆคนเนี่ยก็โหยหาพากย์ไทยครับไม่อยากอ่านซับไทยบางคนนะครับก็ดองเอาไว้ก่อนรอพากย์ไทยมาทีเดียว เราอยากจะรู้ว่าพากย์ไทยนั้นมาตอนไหนเราจะได้ดูเมื่อไหร่ซึ่งตอนนี้นะครับก็ได้มีประกาศจากทางการ์ตูนคลับว่าจะทำพากย์ไทยอย่างแน่นอน เอาพี่แล้วพากย์ไทยเนี่ยมันมาตอนไหนอย่างนั้นเหรอ ซึ่งก็ได้มีประกาศมาว่าจะเริ่ม on air แบบพากย์ไทยหลังญี่ปุ่นประมาณหนึ่งอาทิตย์ ซึ่งจะพูดง่ายๆก็คือสมมติว่าตอนที่สองฉบับซับไทยเนี่ยมาให้เราได้ดูกันแล้ว และพากย์ไทยเนี่ยตอนที่หนึ่งนะครับจะมาให้เราได้ดูกันสมมติไปตอนที่สาม พากย์ไทยตอนที่สองเนี่ยก็จะตามมาซึ่งก็จะห่างกันหนึ่งตอน สำหรับผมผมคิดว่าประมาณนี้ครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับพากย์ไทยเนี่ยมาเร็วมากเลยนะครับปกติเนี่ย ต้องรอให้ดาบพิฆาตอสูรไปสัก สี่ห้า ตอนหรือไม่ก็จบภาคหนึ่งไปก่อนพากย์ไทยเนี่ยถึงจะตามมาแต่ตอนนี้ครับดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมันมีกระแสเป็นอย่างมากครับพากย์ไทยเนี่ยเลยต้องแบบต้องรีบมาเลย ซึ่งทีมพากย์เนี่ยน่าจะเป็นทีมพากย์ของทางการ์ตูนคลับครับ ซึ่งก็มีแต่มืออาชีพทั้งนั้นเลยนะครับทางการ์ตูนคลับเนี่ยโอเคนะครับคลิปนี้นะครับมีแค่นี้นะครับผมมาอัปเดตข่าวสารสั้นๆครับซึ่งก็ไม่มีอะไรมากเลยก็สามารถดูตอนที่หนึ่งได้แล้วนะครับทาง แอปต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็น Netflix iQIYI Bilibili หรือ วี ที วี อะไรต่างๆ True ไอ ดี ก็มีให้นะครับส่วนตัวดูตอนแรกแล้วคือแบบตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเป็นฉากที่ไม่มีในมังงะเลยสักแม้แต่นิดเดียวนะ ไอ้ที่มันไม่มีเนี่ยมันเลยทำให้มันตื่นเต้นครับว่าในตอนที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีฉากอะไรบ้าง ซึ่งก็ทำให้ตื่นเต้นมากเลยครับขนลุกกันเลยทีเดียว ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วครับถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลย ทุกคนดูตอนแรกและคิดเห็นอย่างไรนะครับก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปผมกันได้นะครับว่ารู้สึกยังไงกับตอนแรกครับเพราะว่าในตอนแรกเนี่ยมันไม่มีฉากใดเลยที่มีในมังงะ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ